สวัสดีครับฟูวันนี้อยู่กับผมเองนะครับ อย่างที่ทุกคนได้รู้นะครับ ที่ผมได้แจ้งไปในชุมชนว่า ผมได้ทำการไปเข้าค่ายลูกเสือ ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำคลิปประสบการณ์เข้าค่ายลูกเสือที่ไม่มีวันลืม ก่อนจะไปดูเนี่ยผมมีค่าเข้าชมนะครับ ไม่ได้เข้าไปดูฟรีๆเด้อก็คือการกดไลค์กับกด sub นั่นเองนะครับผมโอเคครับโอเค งั้นเรามาดูประสบการณ์สุดระยำของผมเลยดีกว่า โดยที่ผมกับเพื่อนเนี่ยก็ได้มันรวมตัวกันประมาณ7 โมงกว่าๆนะครับผม โดยที่ตอนนั้นพวกเราก็ได้ทำการใส่ชุดลูกเสือนะครับผม ก็รอประมาณ นานอยู่ครับแล้วหลังจากนั้นครูก็มาแล้วทีนี้เราก็เอาของขึ้นรถกัน หลังจากที่พวกผมเนี่ยเอาของขึ้นรถเสร็จแล้วพวกผมก็ได้ทำการนั่งรถตู้นะครับผมเพื่อที่จะไปเข้าค่ายลูกเสือเสือเสือ หลังจากที่พวกเราถึงค่ายลูกเสือเนี่ยพวกเราก็เอาของลงรถนะครับเอาของไปวางไว้ หลังจากนั้นเราก็ไปทำการ ไปจุดรวมพลนั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นพวกเราก็ทำการแบ่งหมู่กันโดยที่ผมเนี่ยได้อยู่หมู่งูเห่านั่นเองนะครับผมกองหนึ่ง แต่มันจะมีไอ้เพื่อนอยู่คนหนึ่งครับผมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในกลุ่มเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันกวนตีนกว่าเพื่อนนั่นเองนะครับผม เอาง่ายคือมันแบบมันตัวจี๊ดอ่ะเอ้ยเนี่ย โดยนี่เราจะเรียกมันว่าไอ้มะนาวนะครับผมเนื่องจากว่ามันตัวจี๊ดตัวจี๊ดซะเหลือเกินนะครับผมกวนตีนไปทั่วนั่นเอง หลังจากนั้นพวกเราก็ได้ทำการทำพิธีเปิดกองกันนั่นเองนะครับผมพอเปิดกองเสร็จปุ๊บพวกเราก็ทำการออกเดินทางไกลโดยที่ภาคเช้าได้เป็นฐานวิชาการนั่นเองแหละครับผม โดยที่ผมได้เล่าข้ามมาช็อตหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่กำลังทำเนี่ยพิธีเปิดอยู่น่ะไอตัวไอบะดาวเนี่ยมันได้ทำการโชว์รอยสักให้ผมดูครับ คือมันได้ทำการเอาปากกาเนี่ยมาทำเป็นเครื่องสักเว้ยแล้วนี่มันก็สักเข้าไปเป็นรูปเพชร ใช่เป็นรูปเพชร ซึ่งพอผมก็ได้มารู้ภายหลังว่ามันน่าจะเป็นแก๊งอะไรสักอย่างที่ผมเห็นใน TikTok ของ อำเภอคำตากล้าที่ผมอยู่อะครับ คือไอ้พวกนั้นมันเป็นแก๊งตัวจี๊ดแบบ ฟอร์มช่างอะไรเงี้ยมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะโอเค งั้นเราตัดกลับมาตอนที่เรา เดินทางต่อ ในระหว่างที่เดินทางเนี่ยมันก็ทำการเดินทางไปเรื่อยๆครับ ก็ร้อนก็ร้อน หลังจากนั้นก็ไปฐานแรกครับ ก็คือฐานเขาคันก็คือฐานเชือก แล้วที่ฐานเชือกนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ฐานเชือกแล้วก็ไป โดยที่แบบในภาคเช้าเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะมีอะไรเลยนะครับผมก็ คือมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมก็ขอข้ามไปตอนเที่ยงกินข้าวเลยแล้วกัน หลังจากที่เข้าฐานอะไรเสร็จเนี่ยพวกเราก็ได้ทำการมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากันนั่นเองแหละครับผม หลังจากนั้นพวกเราก็ทำการกินข้าวกันนะครับ โดยที่สาเหตุที่พวกเราต้องเปลี่ยนชุดเนี่ยก็เพื่อทำการจะเข้าฐานผจญภัยในตอน บ่ายนั่นเองแหละครับผม พอเตรียมตัวอะไรเสร็จปุ๊บเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เรียกรวมกันรอบที่สองนั่นเองแหละครับผม โดยที่ค่ายอื่นเป็นยังไงไม่รู้นะครับ แต่ว่าค่ายของผมเนี่ยเขาจะทำการเข้าปากเสือตอนบ่ายนั่นเองนะครับผมพอผมเข้าปากเสือก็คือแบบเปื้อนหมดเลย แล้วก็ฐานแรกที่เราเจอก็คือฐานกู้ระเบิดนั่นเองนะครับ ซึ่งผมพูดตามตรงก็คือมันค่อนข้างจะน่าเบื่อ และอีกอย่างนึงก็คือสิ่งที่ผมแบบโมโหมากเลยมันมีผู้หญิงคนหนึ่งเว้ยมันตบหน้ากูคือแบบ อยู่ดีก็กวนกูอะคือแบบกูเจ็บแสบแบบทรมานมากเลยตอนนั้นแบบศูนย์แหง คือในภาคบ่ายมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเว้ยแต่ว่ามันก็จะแบบสนุกกว่าตอนภาคเช้าอยู่ครับ แต่ที่แน่ก็คือกูเลอะกูเปื้อนมากกูเปื้อนแบบ เสื้อทุกวันเนี่ยเสื้อพละโรงเรียนผมอะทุกวันนี้ยังซักไม่ออกเลยอะ โดยที่พวกเราเนี่ยก็ได้ทำการแบ่งกันเป็น2กลุ่มนั่นเองนะครับโดยที่ผมเนี่ยจะไปอาบน้ำโดยที่เพื่อนบางส่วนเนี่ยเขาก็จะทำการแบ่งไปทำอาหารนั่นเองแหละครับผม พอผมกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยพวกผมก็ทำการสลับกันนะโดยที่พวกผมเนี่ยก็ได้ทำการทำอาหารแทนนั่นเองพอว่าเราทำกันเสร็จอะไรกันเสร็จแล้วก็ได้ทำการกินนั่นเองนะครับผม หลังจากที่พวกเรากินเสร็จแล้วนะพวกเราก็ได้ทำการกางเต็นท์นั่นเองนะครับพอเรากางเต็นท์เสร็จปุ๊บมันก็มี เวลาว่างนะครับทำให้ได้เกิดเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นนั่นเองแล้วครับผม มีคนมาบอกชอบผมเว้ยคือเขาเป็นผู้หญิงนะครับเขาเป็นผู้หญิงตัว อ้วนๆเล็กๆหน่อยนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่าผมจะตอบยังไงดีผมก็เลยตอบว่า ผมชอบผู้ชาย นั่นแหละครับผมคือผมเป็นคนที่ไม่ได้หน้าตาดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะตอบเขายังไงดีอ่ะผมก็เลยตอบไปแบบตามตรงเลย หลังจากนั้นนะครับผมพอทำอะไรเสร็จผมก็ทำการเป่าเรียกรวมนั่นเองครับหลังจากนั้นก็เป็นการแสดงต่างๆซึ่งผมไม่ได้แสดงคือหลายๆโรงเรียนมันก็น่าสนุกเว้ยแต่บางโรงเรียนอ่ะมันน่าเบื่อมากคือแบบ มันน่าเบื่อมากแถมยังมีแบบ จะพูดยังไงดีเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นนะครับเช่นมันมีแบบไหมไทยปลอมอ่ะแบบ อยู่ดีเขาก็แบบอุ้ยรู้หรือเปล่าว่าเดี๋ยวเราได้จ้างไหมไทยมาแต่ผมรู้อยู่แล้วมันไม่ใช่ไหมไทยของแท้แต่เอารถโรงเรียนกูมารับด้วยนี่พอเปิดประตูมามันก็ร้องอย่างนี้สวยนี่มึงจะหนึ่ง สวยกันเลยดู ส่วนนี้อยู่เลยพวกเยอะ คือแบบ มันน่าเบื่อมากเลยพอแบบเรากองไฟมีไหมไทยแล้วนี่ก็ได้เกิดการเหตุการณ์อะไรขึ้นบางอย่างนะผม มันคือเหตุการณ์ที่แบบ อุบาทมากอยู่ดี ไอ น่าจะน้ำมีซูลูด้วยนะแล้วก็นางรำอะไรนี่แหละ นั่นแหละ ใช่ คือมันก็ทำการมี เขาเนี่ยได้ทำการแสดงคือเขาก็ได้เตือนก่อนนั้นนี่แล้วระวังธงหายนะแต่พวกผมก็แบบสนุกเกินไปหลังจากนั้นก็ได้มีครูฝึกคนหนึ่งเขานะเขาก็แบบเฮ้ยเล่นใหญ่เลยแบบพวกคุณเหรอผมเตือนแล้วก็ไม่ฟังหลังจากนั้นก็ทำการครูโรงเรียนผมอ่ะ ก็ทำการมาเป็นอันนั้นเว้ย มาเป็นแบบตำรวจอ่ะเป็นอปพลอ่ะแล้วก็มีการแสดงเหมือนหมอลำอ่ะหลังจากนั้นก็ทำการ ปิดกองตอนเย็นก็ไปนอน คือตอนนั้นพวกผมก็เริ่มโมโหแล้วโมโหแบบ กูสูน กูเค้นอ่ะ กูอยากนอนนั่นแหละครับหลังจากนั้นพวกเราก็เลยนอนกัน ทุกคนครับ ผมมี ข่าวร้ายจะมาบอก คือไฟล์ส่วนที่เหลือมันเสียไป เพราะฉะนั้นผมจะทำการมาเล่าเรื่องที่เหลือให้ฟังแล้วกันครับ คือผมเล่าข้ามไปจุดหนึ่งก็คือไอตัวมะนาวเนี่ยมันค่อนข้างจะชอบกวนตีนคนอื่นครับ ช่างไปแกล้งคนอื่นในระหว่างเดินภาคเช้า ตอนบ่ายก็ทำการแกล้งคนอื่นกวนตีนและทำการ ด่าผู้คุมอีกต่างหากนะครับ นั่นแหละ เป็นแบบ คือมันตัวจี๊ดจัดอะตามนั้นแหละ และนี่ในตอนเย็นนะครับในช่วงที่มันมีการแสดงเนี่ยผมก็ได้ทำการมาเข้าน้ำประมาณ3รอบ และรอบที่3เนี่ยผมมากับเพื่อนผมตัวหนึ่งครับเป็นตัวที่ใหญ่ๆหน่อยครับเป็นเพื่อนแบบตัวใหญ่ๆของผมอะแล้วไอ้นั่นเว้ยอยู่ดีมันเดินมาเตะแบบเพื่อนผมเข้าไปในห้องน้ำเสร็จแล้วปุ๊บมันมาเตะเว้ยมันมาเตะแบบ ไอ้ประตูห้องน้ำอะเพื่อนผมออกมามันก็แบบมองหน้าเหมือนมองหน้า แต่ว่าผมก็ได้มองหน้าสาดดูเหมือนแบบอยากให้รู้นะครับว่าใครทำอะไรเงี้ย ก็ผมก็เลยบอกมันว่าเอ้ยไอ้มะนาวเนี่ยมันเตะของมึงนะเว้ย มันเตะของมึง เพื่อนผมก็เลยบอกเดี๋ยวรู้เรื่องประมาณนั้นนะครับ ก็หลังจากนั้นพวกเราก็ทำการปิดกองนะครับ แล้วทีนี้ก็ได้ทำการกลับบ้านกันนั่นเองนะครับผม